เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมมีตั้ง2ชิ้นนั่นเองวันนี้ผมจะทำคลิป React Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่ 39 นะครับเอาเป็นว่าคนมาดูคลิปนี้รอระหว่างที่ผมพากย์เสียงอยู่นะครับเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการที่มันห่างกันเกินไปโอเคไปดูกันเลยไป Skibidi Toilet by Da Fast Boom ลาคอกแมนปะทะคอมมานเดอร์ต่อจากตอนที่แล้วนะครับโอ้ยยิงลำแสงได้ เฮ้ยทำไมฉากนี้มันเหมือนกับ Doctor Strange เลย เอาแล้วตอนเหมือนมันเหมือนกับ Doctor Strange สู้กับธานอสอะทุกคน ประตูมิติ ไปไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวนะโทนสีอย่างนี้มัน สีแดงอย่างนี้เหมือนกับไอ้นี่เลยอะ
So this is the side effect of teleportation, huh?
นี่ผลข้างเคียงการ teleport เหรอ เหมือนกับไอ้เนี่ยมาจักรวาลซอมบี้เลยโอ้ยจริงด้วยจักรวาลซอมบี้ เขา collab กันเหรอ เอาแล้วคอมมานเดอร์โดนซอมบี้รุมแต่น่าจะไม่ใช่เรื่องที่ยากในการกำจัด โอเคไม่ยากเลย chill easy โอ้ยจีแมน
Well,
<laughs>
you look cool.
เฮ้ยมีการชมกันเล็กน้อย เอออ๋อตอนนี้ ท่านเท่าเขาแม่กำลังลำบาก อ้าวโดนลาเขาแม่โดนกัดแล้ว อย่างงี้ก็จะกลายเป็นซอมบี้ดิ ซวยเลย อ๋อมันมีพลังควบคุมเวลาไงก็ย้อนได้ <laughs> โอ้โห ชิลเลย เอ้า แบบโยนแบบหน่อมแนมมากเลย ไปซะละ โอ้โห ปะทะกันอย่างกะในมาจากเรื่องดราก้อนบอลเนี่ย น่า เฮ้ยไอ้เขียวเขียวไปกินคุ้นๆ เฮ้ยนี่มันมาจากจักรวาลวาโลมันเรียกว่าวาโลสักอย่างอะวาโลแลนด์เหรอไม่ใช่ดิ <laughs> จำไม่ได้เรียกว่าอะไร เนี่ยจริงด้วย เขียวอื้อมาเลย
Hey, do you want to join my universe?
เฮ้ยเพื่อนเข้าร่วมจักรวาลฉันไหมอะ โดนเล่นเลย
This is starting to get annoying. I'm sure you know we have a common enemy.
ศัตรูร่วมกัน เหรอ
Just stop wasting our time.
โอ้ กลายเป็นโดนัทเลย
That's what you get for yapping in the middle of the fight.
<laughs> อ้าวคืนชีพได้ อ๋อจริงด้วยมันคืนชีพได้ทุกคนที่มันย้อนไทม์ไลน์วนไปเรื่อยๆไง
Well, congrats.
โอ้ยินดี ด้วย
You just made me angry.
คุณทำให้ฉันโกรธแล้วเออโอ้โห โอ้ ฟลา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 ฟิว แตก โอ้ มังกรหรือเสียวอ่ะ กระเด็นโอ้โหพลังมันเวอร์ขนาดนี้เลยเหรอนึกว่าได้แค่ควบคุมเวลานะ เฮ้ยมันเท่อะเท่จัดเลย อะไรอ่ะโอ้โหมี stand ด้วยเหรอ เรารวมพลังพ่อมด หยุดเวลาทุกคนหยุดเวลา มันน่าจะเป็นการหยุดเวลาแบบวงแคบๆนะทำให้ไอ้นี่หยุดได้ ใช่ไหม
Why can't I move?
ทำไมฉันขยับไม่ ได้
Are you using gravity?
คุณใช้แรงโน้มถ่วงเหรอ
Gravity loses its meaning without time.
แรงโน้มถ่วงมันไม่มีความ หมาย
Why would I use gravity when I can just stop the time?
อ๋อคือ หยุดเวลาแรงโน้มถ่วงก็ไม่มีความหมาย
Right now I'm using a different level of time stone,
อะ มันจะ หยุด จะใช้โอ้ยพูดพันกันจะใช้แรงโน้มถ่วงไปทำไมถ้ามีหยุดเวลาใช่ไหมล่ะ
since you revealed to the first.
เออจริงจริง น่าแต่ก็ยังทำอะไรคอมมานเดอร์ไม่ได้ เขามากับกำลังอ้าวเพิ่งอวยไปเองกากเลยซะละ อ้าว
I can't believe I'm gonna do this.
ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะทำอย่างนี้
Bethany is alive.
เมตานี่ยังไม่ตาย ตกใจโอ้โหซีนเรียกดราม่าโอ้ตกใจโอ้
Based on what I've seen in future, I'm sure you can feel when someone's lying.
อ๋อ ลาคอกแมนเห็นอนาคตเหรอทุกคน
Now tell me,
ไม่เห็นมองเห็นอนาคตได้
am I lying? You could always track her location,
คือคอมมานเดอร์เนี่ย
but you never tried because you were afraid you would face her dead body.
มันสามารถหาตำแหน่งวิตานี่ ได้ตลอดเวลาแต่มันไม่หาเพราะอะไร
But it's not too late now.
อ๋อเพราะมันกลัวเจอศพแล้วมันก็ยังไม่สายไปนะ เนี่ยไม่สายไปเลย
Well, whatever.
เสียนาฬิกา ตัดระเบิดเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยกูระเบิดได้แล้วเหรออย่างงี้ก็ไททันคอกแมนก็ไปที่อื่นได้แล้วดิหยุดเป็นแบบทำท่าทีโพสละไปที่อื่นได้ อ้าว ฟ้องนี่ครับคนที่สั่งผมคนที่สั่งผม แกนั่นเหรอ เอ้ามันไม่ได้พังไปแล้วเหรอ
Don't give me that look.
อย่ามองฉันอย่างนั้นนะ จบอย่างงี้ โอ้ยแต่เมื่อกี้มันมีอะไรเซอร์ไพรส์มากเลยนะไม่คิดว่าลาคอกแมนมันจะมีพลังเหมือนโจโจ้ด้วยมีทั้งแยกร่างได้มีคืนชีพตัวเองได้ด้วยแล้วก็มีอะไรอีกนะมีหมัดปล่อยโฮล่าโฮล่าปล่อยมังกรหรือเสือได้อีกนี่มันก็เก่งนะอาจจะเป็นตัวที่เก่งที่สุด ไม่ว่าอาจจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดหรือรองลงมาจากไททันคอกแมนก็ได้นะแต่ถ้าดูจากการที่คืนชีพตัวเองได้อาจจะเก่งกว่าเพราะไททันคอกแมนมันคืนชีพตัวเองไม่ได้ทุกคน อ๋อมันน่าจะเก่งกว่าเพราะว่ารวมพลังของคอกแมนหลายคนอยู่ในตัวเดียวใช่ใช่ใช่แล้วก็ของคอมมานเดอร์ก็คนรายนั้นก็เก่งรายนั้นก็เก่งอยู่แล้ว น่าจะตามหาวิตานี่แล้วพอเจอวิตานี่แล้วก็น่าอาจจะมีสิทธิ์ที่จะร่วมมือกับพวกแคเมล่านะ พวกคอกแมนอะไรเงี้ยร่วมมือกันเพราะรู้สึกว่าศัตรูที่น่ากลัวอาจจะเป็นพวกเจ๊ม่วงอะไรเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยรู้ไหมคืออะไรคือว่า ทำไมมันเหมือนกับของดาฟาสบูมเลยที่ต้องสู้กับพวก Skibidi กับพวก Clockman รวมพลังกันไอ้ Cameraman ก็ได้พวก Cameraman กับพวก Skibidi รวมพลังกันเพื่อสู้กับพวกที่มาจากนอกโลกอ่ะคือผมรู้สึกว่าพอจักรวาลหลักเปลี่ยนไปทางไหนคุณดอมก็จะค่อยๆตามไปมั้งอันนี้อาจจะเป็นที่ผมคิดเองนะแต่นั่นแหละก็ต้องรอดูในอนาคตนะว่าเขาจะไปทางไหนเอาไว้รอติดตาม ภาคไทยของผมกันต่อไปเรื่อยๆนะ โอเคเจอกันครับบ๊ายบาย yeah.